สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะเข้ามาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่เริ่มปลูกทุเรียนนะครับ ทักเข้ามาถามนะครับ ว่าการดูแลทุเรียนนะครับ หรือการสังเกตต้นทุเรียนนะครับ จะสังเกตยังไงนะครับ สำหรับต้นทุเรียนเล็กนะครับ เพื่อนๆต้นทุเรียนเล็กนะครับ ถ้าเราปลูกไว้นะครับ เราจะสังเกตได้โดยการที่เราดูจากใบของเขานะครับ ว่าใบของเขานะครับ มียอดอ่อนแตกหรือเปล่านะครับ ผมจะพามาดูต้นนี้นะครับ การสังเกตต้นทุเรียนเล็กนะครับ ว่าเขา เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับ เขาจะต้องมีใบเก่านะครับ ที่มีสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับ แล้วก็มียอดอ่อนแตกออกมาแบบนี้นะครับ ตลอดนะครับ ทุกๆเดือนนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเขียวแบบนี้นะครับ เขาจะพร้อมนะครับสำหรับปรุงอาหารนะครับ แล้วก็เขาเจริญเติบโตนะครับ หรือว่าเขา แตกรากนะครับ เขาก็จะมียอดอ่อนแบบนี้ออกมานะครับ นี่คือต้นทุเรียนเล็กที่มีความสมบูรณ์นะครับ ที่เราสังเกตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นทุเรียนนะครับ ที่เขาไม่สมบูรณ์นะครับ สีของเขาจะออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็ยอดของเขาที่ออกมานะครับ จะสั้นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ จะเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะได้สังเกตต้นทุเรียนที่ปลูกเอาไว้ของตัวเองเป็นนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นต้นทุเรียนเล็กนะครับ ที่เขาป่วยนะครับ ใบเขาจะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราสามารถสังเกตได้นะครับ จากต้นทุเรียนที่เราปลูกนะครับ สาเหตุนะครับของการที่ต้นทุเรียนใบเหลืองนะครับ อันดับแรกนะครับ1เขาขาดปุ๋ยนะครับ2นะครับเขาเป็นเชื้อราที่รากนะครับ ต้นทุเรียนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ สังเกตง่ายนะครับ คืออันดับแรกนะครับ ใบของเขาจะออกสีเหลืองๆนะครับ ยอดที่แตกใหม่ออกมานะครับ จะไม่ยาวนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยอดที่ออกมาใหม่ของต้นทุเรียนนะครับ เขาจะสั้นนะครับ แล้วเขาก็จะหลุดร่วงไปนะครับ อันนั้นคือต้นทุเรียนนะครับ ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เขาอาจจะเป็นเชื้อราที่รากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องรีบแก้ไขนะครับ ไม่งั้นต้นทุเรียนจะตายนะครับ เพราะว่านะครับ ต้นทุเรียนเขาตายง่ายนะครับ ต้นนี้นะครับ ผมได้ทำการรักษาเขาไปแล้วนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนนะครับ เขามีสีเหลือง สีเหลืองมากนะครับ เขาใกล้จะตายแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอานะครับยาเชื้อรานะครับ มาราดที่โคนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เร่งการแตกยอดให้กับเขานะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกยอดใหม่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือยอดนะครับ ที่เขาแตกออกมาใหม่นะครับ เขาจะเริ่มยาวขึ้นนะครับ แสดงว่านะครับเขาเริ่มหายแล้วนะครับ